รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แค่ถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า
เฮ้ยสวัสดีค่ะ สนใจทำประกันไหมคะ ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นเป็นนอนโรงพยาบาลได้เงินหนึ่งแสนบาทนะคะ
คุ้มครองถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะคะ
เออไม่ค่ะขอบคุณนะ
ไม่อะค่ะ
ทำนิดหนึ่งนะคะ
คะ
อาจจะเป็นลงชื่อไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เริ่มต้นแค่วันละสิบบาทเองนะคะ คุ้มครองได้ตั้งแต่อายุสิบปีจนถึงเกษียณอายุเลยค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่อะค่ะ ไม่สนใจจริงๆเหรอคะไม่อะค่ะ
ขอบคุณขอบคุณนะคะ
เออแบบ โอ้ย คนละล้อมมึงคนละล้อม อุ้ยใครเนี่ย
อุ้ยดูดิ
ลองโทรหาญาติเขาสิไปเอาโทรศัพท์มา น้องน้อง โห เป็นยังไงบ้างเนี่ย ยกรถไหวไหมคุณคุณมาช่วยยกรถหน่อย
เอาเป็นไรครับเนี่ย ตอนนี้เจ้าของโทรศัพท์ได้ประสบประสบอุบัติเหตุอยู่ที่สิบเก้าไร่นะคะ ฮะ จริงเหรอคะ โอเคค่ะ คุณแม่รีบมานะคะ สวัสดีค่ะ
เร็วๆช่วยกันยกรถขึ้นมามา โอ้ย โห
ระวังระวังค่ะ
แล้วแม่คนเจ็บเนี่ย
ซีรีส์ซีรีส์เป็นไงบ้าง ซีรีส์ ซีรีส์อย่าเพิ่งตายนะซีรีส์เป็นไงบ้าง ซีรีส์